ใส่ทุกคนต้องชอบว่าผู้หญิงที่กล้าแสดงออกกว่าคนอื่นว่า
โอโร
ค่ะโอโรก็โอโรแล้วใครแคร์อะแม่ไม่เคยว่านี่ แม่คะไปโรงเรียนก่อนนะบาย ถึงฟ้าจะโอโรพันนี้แต่เรื่องเรียนเกรดสี่ทุกวิชานะคะ พูดถึงเรื่องเรียนมันก็ต้องมีเรื่องความรัก นี่พี่แจ็คเป็นทั้งนักบอลเด็กกิจกรรมเรียนก็เก่ง
ดีต่อใจสุดๆ พี่แจ็คไงมาวะพี่แจ็คไงมาวะ
อีฟ้า ฟ้า อีฟ้า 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 อีฟ้า
อะไรวะอยู่
กูไปพบรุ่นพี่คนหนึ่งมามึงอยู่ล่อหมากนะถามข่าวไหม
ใครว่าอยู่เป็นเพื่อ
อยู่ปะห้อยห้อยมึงหน้าไปลุ่มซิ้วไตเอียงตัวสูงสูงตัวเป๊กกูเลยมึง
สเปคมึงนี่แปลกๆเนาะ
นั่นแหละมึงเข้ามาแล้วมึง ไอ้ มึงเข้ามาแล้ว
กูไม่ต่อใจว่ามึงสำหรับกวนพี่แจ็คคนเดียวว่ะ
เออมึงมึงก็แอบชอบพี่แจ็คกันมาสามปีนะแต่ปีก็อยู่หมอกเลยเสร็จมึงไม่บอกไปวะ
ก็กูกลัวนอกอ่ะ
โอ้ยเอาแต่กลัวกลัวกลัวสุดท้ายก็ได้แค่แอบชอบสู้บอกไปเลยมึงถ้าผีเขาไม่ชอบก็ไม่พลือห้ามไหม
จะดีอะมึง
ดูปากกูนะหล่องอนหล่องเชียกูแต่ปีนี้ปีก็ก็จบแล้ว แค่แหนมึงต้องพัฒนาตัวเองให้ดูดีขึ้นมึงแหละผิวตาดำก็ดำฟันก็ทูน
ยังไงวะมึง
คิมิน
อีดอกเขาใช้คิมินฉันไม่ใช่คิมินนี่
คิมินนี่มันก็เหมือนกันแหละ เอาแค่นึงมา คัดไปเลยมึงจะได้เข้า
เจ๊กเนี่ยเจ้าเดินมาแต่จุดจองรวยเอารถไปดาพิษนะ
เดี๋ยวมาบางเรื่องก็มาเองเลย
เคแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนเคแล้ว
นั่นมึงทำอะไรมึงเล่นเกมนึงลองทำที่เราวะ
ว้าใครก็เล่นเกมป้าในเย็นหรอกูเล่นเกมตรงไปเพื่อนนะเกมที่กูเล่นอยู่นะเรดควีนที่เจ็ดแปดเพื่อน
เออแล้วมันเตะตามเหมือนปลื้อวะ
ก็เกมที่แม่ป้าในเย็นนะโบนัสเข้าหมายกูบอกไว้ป้าต้นดิวนะนี่ระบบอโต้เรียบร้อย
อ่าเดี๋ยวกันกูเล่นกันนี่กูต้องเล่นหลายเลยวะ
มึงก็เอสไปเลยนะเพื่อน S R E สี่เจ็ดแปดเพื่อนถ้ามึงบอกมาจากจองมีเสื้อบันโรยมึงจะรับสิทธิพิเศษมากมาย
เออเดี๋ยวกูลองเอสไป
มึงต้องแอดเลยนะข้อดีจริงดีจะไม่รู้กูจะพูดไง
เออเดี๋ยวกูลบไปเอาตัวรับโกน
ไปเลยมึงไปชูความสวย
จะดีอะมึง
เอาความอารมณ์ลบมา
โอเคกูเร็ดกูรอ
เจ้าคนชื่ออ้วนใช่ไหมตัว
พี่แจ็คนำค่ะ
อุ้ย เจ็บแม่งตัวอะไรเหรอ น้องน้องไม่รู้ตัวเรื่องอะเรื่องเชี่ยว
ท่านทำคนเรื่องม่วงเลยนะพี่วะนกเนี่ยนักดักวันไปรับนวดในโรงเรียนมาเนี้เลยนี่หัวตรงนี้
กบปีนี้นาปาก
แกรู้ไหมเอาเพื่อนน้องพูดว่าอะไรพวกนี้ปากเปรตไม่ได้บอกพี่ต่อนะ
อีดอกพัฒนาตัวเองพี่เลยวะพี่เขาว่ากูเป็นอีสานแล้วนี่
เอ้ากูตีรู้ไหมก็กูเห็นแม่กูท่าขี้มีทุกวันมึงไหนผิวแกขาวไหมข้าวอีตายมึงไหนผิวกูดำดำ
โอ้ยกูไม่น่าเชื่อมึงเลย
อืมทำปลื้อดีนะ อ๋อมึงก็ใช้ความออร่าของมึงเลย บอกเลยได้แน่
เออเพื่อนรู้กูไปเข้าน้ำก่อนนี่เจ็บปุกมาไม่เลย
เออกูก็จะเดียวพอดีไปให้กูไปกัน
ไปไปไปกูหน้าว่าน้องเก้งกินแต่หมูเปรี้ยว
เออกูไปกินเนี่ยเข้ามาเพื่อน
พี่คะน้องขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมอะคะพอดีโทรศัพท์น้องไม่รู้เรื่องไงอะ อุ๊ย อยู่นี่เอง ขอบคุณค่ะคุณพี่ มึงมึงกูได้เบอร์เข้ามาแล้วมึง
จริงเหรอมึงไม่กูแหละดิ
เออ ไม่เอาเนี่ยมึงหลักจำเรา
ไอ้กูไม่เอาไหม
มึงไม่เอา
เออกูไม่
อีกระทาย
ปังเลยมึงเนาะ
มึงนั่นแหละเยงโทรศัพท์กูไปกูจะได้เบอร์พี่แจ็คแล้วนี่
กูก็ตูดกูไม่คิดว่ามันอีพลาด
ทำเปลือทีนี่
โอ้ แล้วกูคิดออกเลยมึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์โอกาสมึง โอ้ยนั่นมึงแกอยู่นั่นไปเลยมึงไปเลยโอกาส
จะดีอะมึง
เออโอกาสมึงเนี่ยไปเลย
เคยมา
อย่าเปิดนะ การเปิดผีคงจะไม่กล้าพูดเพราะผีเป็นคนขี้เขิน ที่จริงๆแล้วผีชอบน้องนะชอบมานานแล้วปกตินะเรามีคนที่ชอบแล้ว
พี่แจ็คฟ้าชอบพี่นะ ชอบมานานแล้วต่อให้พี่ไม่ชอบฟ้าก็ตามแค่อยากให้รู้ว่าน้องคนนี้ชอบพี่จริงๆนะ
พี่ชอบในความซุ่มซ่ามของน้อง ชอบในความปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อของน้อง
เนี่ยเล็กดัดกวันนะไปลักลวดในโรงเรียนมานี้เลยนี่กว่าตรงนี้เหลือแล้ว
พวกปีนี้นะปาก
เนี่ยรู้ไหมเพื่อนน้องพูดว่าอะไรพวกอีปากเปรตไม่ได้บอกพี่ตอนนะคะ
เฮ้ยกูว่าพูดสู้ได้แรงเกินไปไหมวะ
เน่เน่มีปกป้องด้วย
มีการโก้เตะกันด้วย
เออไอ้เจ๊ มึงก็จบน้องก็ตั้งแต่หมอซี่ถึงไม่บอกบอกว่าเป็นกูแล้วกูบอกได้ ไปน่าเลว
ก็เลยเจ๊กมันคนกี่เกินก็น่าแต่น้ำยังไม่อ่านเลยเลย
เออแต่ว่ามันไม่ได้เลย
พี่ชอบในความบ้าของน้อง รู้ไหมว่านั่นผีหนังโรว่าได้น้องอีโทรกลับมาหาผี
ไม่วะ ทำไมน้องก็ไม่โทรมาวะ ใช่ว่าไม่มีใครโทรมาเลย
พี่ชอบน้องจริงๆนะ
น้องต้องฟันอยู่ในนี้เลยอ่ะ เอ้ยก็ไม่ได้ฟันนี่ น้องก็นึกว่าพี่คบกับพี่ว่านพี่ก็ทั้งสวยทั้งน่ารัก น้องต้องฟันอยู่ในนี้เลยอ่ะแตกต่างกับน้องตัวกระดำฟันกระทูน แถมยังออโรลาวพี่ชอบน้องที่ตรงไหนอ่ะ
เพราะพี่ชอบที่น้องเป็นน้องไง นะไอ้เต้าทูอ๋อไม่ใช่ ไอ้เต้าดำด้วย
การที่เราแอบชอบใคร ถ้าเราไม่ได้บอกออกไป เราก็ต้องแอบชอบต่อไป แต่ถ้าเราบอกไปมันก็แค่เสี่ยงที่จะไม่ได้ชอบเขาเลย แต่คุณยังฟ้านะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไง จะขอลองดูสักที